สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเครื่องเป่าลมแรงดันสูงนะครับเพื่อนๆ ที่นี่ใช้ เป่าทำความสะอาดครับ เวลาใช้งานก็ไม่ยากครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเราก็ เปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนครับ เปิดมาตรงกลางนี้แหละครับ แล้วก็ โชกน้ำมันก่อนครับ มันจะมีที่โชกน้ำมันนี่ครับ นี่ครับ กด กดไปเลยครับ กดให้มันเหมือนกับน้ำมันมันขึ้นนี่ครับ สังเกตดูที่สายนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ พอหลังจากนั้นเราก็ ดึงตรงนี้นะครับ สตาร์ทครับ ดึงสักรอบสองรอบเดี๋ยวมันก็ติดครับเพื่อนๆ พอหลังจากนั้นพอเครื่องติดปั๊บ เราก็เปิดตัวนี้ครับ นี่ครับ มันก็เป็นอากาศนี่นะครับ เปิดปุ๊บ แบบนี้นะครับ เปิดขึ้นไปครับ เวลานั้นเราก็ เร่งความแรงครับ ตรงนี้ครับ กดเลยครับ จะเอาแรงมากแรงน้อย นี่ครับ ถ้าเกิดเวลาเรา ใช้งานแล้วก็มีสายสะพายแบบนี้นะครับสะพายเอาครับ นี่ครับตัวเครื่อง เครื่องนี้แรงมากครับ เป่ากระจายหมดเลยครับ ถ้าเกิดเราจะดับเครื่อง เราก็ปิดตัวนี้ครับ ดันไปข้างหน้าครับ เครื่องก็ดับ หลังจากที่เราดับเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาปิดตัวนี้เหมือนเหมือนเดิมครับ กดลงมาลงครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอให้เรื่อยๆทุกคนนะครับผม